ขอบคุณมากครับผม
จริงๆต้องบอกเป็นคู่ที่แสดงด้วยกันแล้วน่ารักมากนะคะสำหรับสองคนนี้เนาะ
น่ารักมาก น่ารักมากผมได้ติดตามชมแล้วก็หัวเราะตลอดทั้งเรื่องเลยทีเดียวนะฮะ
นะคะเอาล่ะมาต่อกันที่รางวัลที่เราจะมอบให้กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องเรื่องหนึ่งค่ะนั่นก็คือผู้กำกับภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมจะมีท่านใดเข้าชิงบ้างเชิญชมค่ะ
รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม สาขาภาพยนตร์ ลีชาตะเมธีกุล ภาพยนตร์ภวังค์รัก
แคร์ใครเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
ยุทธเลิศสิปภาค ภาพยนตร์ตุ๊กแก่รักแป้งมาก
เบอร์แป้งมายังไงอะ
เอกชัยเอื้อครองธรรม ภาพยนตร์คู่ซัดอันตราย หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล ภาพยนตร์ผีห่าอโยธยา
คงต้องขนม
เมธธาราธร ภาพยนตร์ I Fine Thank you Love You
และผู้ที่ได้รับรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมได้แก่ คุณต้อมยุทธเลิศสิทธิประภาสครับจากภาพยนตร์เรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอเรียนเชิญน้องโมนาอนุธิดาอิ่มทรัพย์นักแสดงจากละครเรื่องสุดแค้นแสนรักเป็นผู้เชิญรางวัลค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
ยินดีด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ต้อมด้วยครับ